Jacopo Berengario da Carpi แพทย์ผู้ศึกษากายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ Jacopo Berengario da Carpi หรือที่รู้จักกันในชื่อของคาปุส นับว่าเป็นหนึ่งในบุคคลแรกๆ ที่ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ ผ่านการวาดรูปออกมาให้เห็นภาพ และเป็นคนแรกๆที่อธิบายกลไกการทำงานของลิ้นหัวใจ เบเรงการิโอเป็นลูกของศัลยแพทย์ เขามีความสนใจเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ เล่าลือกันว่าเขาผ่าศพมากมายนับร้อยๆศพ เพื่อที่จะศึกษาร่างกายของมนุษย์ เบรังการิโอได้ศึกษาด้านการแพทย์ที่เมืองโบโลญญา และก็ได้เป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยที่นั่น ชื่อเสียงของเขานั้นดังไปไกลทั่วทั้งอิตาลี โดยความสามารถพิเศษของเขา เขาได้รับคำเชิญจากสมเด็จพระสันตะปาปาให้ไปเป็นแพทย์ประจำพระองค์ แต่ว่าเขากลับปฏิเสธ งานเขียนที่สำคัญของเขาชื่อว่า Isagogia Brevis หรือ A Short Introduction to Anatomy เป็นงานที่ศึกษาเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ โครงกระดูก หรือแม้กระทั่งสภาพของเด็กในครรภ์มารดา งานเขียนชิ้นนี้ได้จุดประกายให้กับนักกายวิภาคศาสตร์ในสมัยหลัง
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ